เอ็ม ดี เค ยู วาย
อากาศมันหนาวแล้วเหี้ยเหี้ยอะไรสัส
โอเค
อากาศหนาวแต่มันเดินลงน้ำนะมันหลอนหรือเปล่าวะเนี่ย เออคิดถึงไอเซนว่ะเวลา
โอยะไม่ไหวแล้วโอยะขอ
น่าให้บอสเซนลงไปเคลียร์ว่ะงานแบบเนี้ย
กูทักเฟซมันไปมันยังไม่ตอบกูเลย
ออกได้เลย
ไอหาไปแล้วมั้ง
อืม แม่งอยู่กับไอ้น่ะไอ้นั่นน่ะไอ้แก่นั่นน่ะ <laughs> ไม่เคยจะแค่
แล้ว
เป็นอะไรเป็นอะไรใจมันมีแค่เธอ
ก็คือ
นอนละเมอนอนละเมอ
ดูจากทรงแล้วอ่ะไอ้ที่พวกปิ้งบอกที่จะมาช่วยอ่ะ ไอ้สามคนแต่กูเห็นมันมาคนเดียวนะ แล้วกูยังไม่รู้เลยมันชื่ออะไรแต่ไอ้คนหนึ่งอ่ะรู้
ให้กูลองทวิตหา
อาเฟียอะไรอ่ะคนชื่ออาเฟีย
เขามาแล้วนี่เห็นว่าเป็น
อาเฟียอาฟงอาเฟยอะไรตระกูลอะไร
อาเฟียพี่อาเฟียอาเฟีย
โปกเฟย
เออนั่นแหละ แต่แม่งใช้นามสกุล
หมัดหยงชุนไหมเนี่ยพี่
มันใช้นามสกุลใส่ไม่ได้เลยนั่นน่ะ
ใช่เขาเปลี่ยนมา
ทำไมเขาถึงใช้เสียงไม่ได้อะ
ไม่รู้อ่ะ
เพราะพี่เหรอหรือว่าไม่เกี่ยวกัน
กูไม่รู้กูยังไม่รู้จักมันเลย
กูกูลองทวิตหาแล้วเผื่อเขาอยู่
เอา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 
รามจะติดเล่นที่เวลาเขาประชุมกันอะ
ไอเคบอกไอเคก็พักไอเคว่าจะฟาร์ม หนึ่ง
อ้าวอ้าว ซนเหรอซนเหรอ
ทำอีกแล้ว
ซน
ดูอ่ะ
เอาไหม
เมื่อกี้ตอนเขาเอาไมเบนมาตีผมไม่เห็นด่าเลยโอ้ยเฮียกูโดนตลอด
แล้วอูซางิเป็นอะไรมากปะกูถาม
ไม่
เป็นไร
ไม่ไม่ไอรามไอรามมันเอาไมเบนตีผมไอ้เหี้ย
พอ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 
พี่ต่อพี่เหี้ยเรื่องใหญ่เลย
เหี้ย
พอก่อนพอก่อน
ฟังอ่ะ
ขึ้นต้นว่าอยู่ลงท้ายด้วยไอ
เหี้ยตั้มเนี่ย
ห่วยกูแม่ง
เฮ้ยมึงนิ่งๆเป็นปะวะ เฮียแม่งคิดกันอยู่ไอ้เฮียจะเอายังไงต่อไอ้เฮีย
กูกูผิดเหี้ยอะไรวะคือมึงดูดิ
มัน
ตอนที่เขาทำมึงไม่ดูอ่ะ
มันหาคนมานี่ไม่ได้เว้ยไอ้เฮียแบบมึงก็เล่นกันไม่หยุดเลยอะ
ห่วยเหี้ยโดนด่าตลอดเลย
ถ้าไม่ถ้าไม่แบบถ้าทนไม่ไหวแบบอยู่นิ่งๆไม่ได้มึงก็ออกไปก่อนก็ได้นะเว้ย
ห่วยเหี้ย แต่กูก็ผิดจริงแหละกู
เฮียคนที่แม่งแบบรอฟังรอแบบตั้งใจตั้งใจคุยอยู่แม่งมันเดือดร้อนเขาเว้ย
พอละด่าด่ากูขนาดนี้กูสำนึกผิดไม่ทันละ ก๊อตพอก๊อต เอาด่ากูเอาตายเลย
ว่าไงเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
ด่ากูเอาตายเลยดิ
อะไรนั่น
อาเฟียฟงอาเฟย
เออ
ไม่
เขาอยู่นะพี่ผมยังเจอเขาอยู่เมื่อตอนเย็นน้ำตอนเที่ยง
แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหมกูรู้ว่าเขาอยู่แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหม
ไม่มีเบอร์พี่ไม่มี
เออนั่นแหละแสดงว่ามันไม่อยู่
ดำ
พอมันทวิตไปแล้ว
ให้ให้ปิ้งจามอ่ะ
ก็มันไม่อยู่ไงน้อง
แฟนดี
เยกันแค่วันเดียว
ฟ้าไอ้ภูมินี่ออกมาหรือว่าไง
ไอ้ภูมิก็ไม่มีอาวุธ
ไอ้
ทำไมภูมิมันไม่มีวะ
ภูมิรู้สึกมันอยากไปฟาร์มก่อนด้วยหรือเปล่านี่
มันอยากไปฟาร์มมันบอกอยู่
กูไม่ค่อยเห็นมันเลยพักเนี้ย
มันฟาร์ม
พี่เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
คือไอ้เหี้ยถ้าถ้าแบบเลิกเถอะกูขอร้องไอ้เหี้ยแบบโตโตสักที่เถอะเป็นผู้ใหญ่ได้แล้วไอ้เหี้ยเวลาแบบประชุมอะไรเงี้ยทุกรอบเลยตอนคุยกับสภาก็เป็นไอ้เหี้ยแบบต้องมีคนแหลมอะกูขอเลยไอ้เหี้ย
มึงเชื่อป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวประชุมอีกรอบมันเดี๋ยวนัดประชุมอีกรอบเนี่ยรู้ไหมจะทำยังไงมันจะทำกันอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็เดินไปเดินมาแล้วก็คุยแบบงุ้งงิ้งแบบเวลาเราคุยกันอ่ะ
กูโดนได้แหละ โอ้ยเอ้ยเน็ตจะดับอีกฮัลโหล ทำดาว เรียบร้อยเน็ตกู
ต่อพี่เอาเลยต่อเลยพี่ต่อเลยต่อเลยต่อต่อต่อ
Connection lost.
ต่อเลยครับต่อเลยต่อรถไฟอ่ะ
มายังมายัง
เหี้ยคนที่ตั้งใจก็มี
สตรีมค้างอยู่ปะโบหนึ่ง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 
ติดเล่นตลอดนะแต่พอเอาจริงจังแม่งก็จริงจังเว้ย
โอ้ เฮ้ยพระเจ้าลงโทษกูเลยไอ้สัตว์เอ้ยติดเล่นนี่เฮียโดนด่าตลอดเลยอ่ะผิดเองขอโทษครับที่อยู่ไม่นิ่ง จะอยู่นิ่งนะครับผมขอโทษครับ โอ้ขอโทษครับ อันนี้คือคือผมแหลมเองจริงๆคือมันอยู่ไม่สุขไงเมื่อกี้ แบบ ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไปอยู่กับเธออะไรเงี้ย